แนวทางประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 4 คู่วันนี้อยู่กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ โดยคู่แรกเป็นทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลผลงานดีมากเพิ่งชนะอาร์เซนอลได้เกมนี้ลุ้นไม่แพ้ฟันธงรองนิวคาสเซิล คู่ที่ 2 เป็นชัคตาร์โดเนตเปิดบ้านต้อนรับการเยือนบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาจ่าฝูงผลงานดีกว่าลุ้นลูก 2 ได้ไม่ยาก เกมนี้ฟันธงต่อบาร์เซโลนา คู่ที่ 3 เป็นเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปารีส ปารีสจ่าฝูงแถมต่อไม่แพง 1 ลูกก็กินเต็มแล้ว เกมนี้ลุ้นปารีสดีกว่า ฟันธงต่อปารีส ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซลติก แอตเลติโกมาดริดเกมนี้ยังต้องการแต้มลุ้นลูก 2 ได้ฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริด 4 คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ